เจาะกระจกทั้งคันให้หน่อยนี่ตามคำสั่งตามใบสั่งเลยลูกค้า เอาละครับผมวันนี้จำคันนี้ได้ไหมเพื่อนๆมันเคยเป็นตู้ทึบมาก่อนแต่ตอนนี้มีเจ้าของเรียบร้อยครับผมนะต้องการให้ renovate ให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับนี่ก็คือให้ไปเจาะกระจกอันดับแรกเลยนะเอาเจาะกระจกรอบคันครับลูกค้าแล้วก็ปูเป็นตีนเป็ดรอบคันเหมือนกันอันนี้เดี๋ยวลองการปูตีนเป็ดเพิ่มนะครับผมไอแผงกั้นกลางนี่เอาออกให้เรียบร้อยนะครับผมให้ดูความเดิมกันหน่อยแล้วกันไหนๆก็รถก็ปล่อยแล้วนะครับอยากได้รถสวยๆสภาพนี้อยากได้สภาพไหน request เข้ามาเดี๋ยวจัดให้นี่แหวกให้ดูนะครับลูกค้าได้ไปตอนนั้นเป็นตู้ทึบนะแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาจะไปขนของเหมือนกันนะแต่ให้เป็นแบบว่าเจาะกระจกหน่อยเพราะว่าบางทีอ่ะวันหยุดเขาบอกว่าจะไปเที่ยวกับครอบครัวสาย camping เหมือนกันไอ้พวกเขาชอบเข้าป่าสวยๆลูกค้านี่ดูเป็นสีพลาสติกอย่าไปแกะนะและที่สำคัญอันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่ด้วยครับผมนะดอกเต็มๆเลย Bridgestone นี่ลูกค้าได้รถสภาพไหนไปดูเอาเลยกันสวยไม่สวยนี่หม้อนงหม้อน้ำใสๆจริงๆเครื่องแห้งๆนะน็อตแม่งไม่เคยขยับเลยเห็นไหมทุกจุดกริบครับยังมากิฟจริงๆไม่มีชนหนักมีความอย่างแน่นอนมอกเดิมๆอยู่ครบนะครับผมหรือว่าอยากได้รถสวยๆสภาพเนี้ยมีเยอะเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนะ request เข้ามาได้ต้องการแบบไหนยังไงสไตล์ไหนเดี๋ยวจัดให้นะครับผมนะฝากไว้คันนี้ไว้แล้วกันนะใครอยากได้รถสภาพดีสวยๆอย่างนี้ฝากไว้ที่กฤษฎากู๊ดคาร์มีให้เลือกอีกเยอะมากเพราะว่าใหญ่ที่สุดในเส้นกาญจนาอยู่แล้วในเรื่องของรถตู้รถเชิงพาณิชย์แต่ถ้าเชิงพาณิชย์เราใหญ่ที่สุดในประเทศหาได้เลยรถเชิงพาณิชย์นะนี่ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้วคอแห้งสวัสดีจ้ะ